Are you ready to go? How are you doing, girl? How are you doing, boy? What if you know you tell us how are you doing? How are you doing, girl? How are you doing, boy? Let's bring it all together. How are you doing tonight?
ครับเดี๋ยวผมว่าน่าจะได้วิวในการเริ่มทานอาหารกลางวันของผมนะ โอ้โหตรงนี้ก็สวยว่ะมันเป็นแบบก็คือคอนเซปต์เขาเนี่ยคือจะเป็นลักษณะมาเที่ยวที่เป็น เจ้าเขาหน่อแบบเนี้ยเหมือนที่แบบไอ้นครสวรรค์นะเนาะ นี่ผมเจอร้านอาหารละเขาชื่อร้านสเต็กนะครับนี่นี่นี่ ผมไม่ไปไกลละนี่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 สเต็กเฮาส์เพจบ้านมุงสเต็กเฮาส์นะครับมีช่องยังไม่มาสักช่องแต่รับรองเด็ดแน่อามามามานะครับเปิด ศุกร์เสาร์อาทิตย์วันนี้วันศุกร์ครับรอดไปได้กินนะครับแปดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มเอามาลองดูกัน ปิดเปล่าวะ สเต็กเฮาส์สเต็กเฮาส์เนี่ยขอลองหน่อยดิโอ้โหกินสเต็กท่ามกลาง อ้อมกอดของขุนเขาแบบนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับเปิดเปล่าก็ไม่รู้ มีสวนดอกไม้ด้วยนะเขาบอกเหมือนสเต็กวะ บ้านมุงสเต็กเฮาส์นี่ไงเปิดเปล่าวะมันดู แรงๆจัง บ้านท่านขุนห้วยเถินโฮมสเตย์โอ้ข้างในมีโฮมสเตย์นะขอวนเข้าไปดูนะสเต็กมันดู เงียบจุง ว้าวตรงนี้เป็น ไร่ข้าวโพดด้วย นะครับอู้ภูเขามันสวยหมดเลยว่ะ ถนนดีครับถนนดีถนนแดงแบบนี้แต่ดีครับ เขาน้อยสามร้อยหกสิบองศาอ๋อเป็นโฮมสเตย์ด้วยนะในนี้ อ๋อนี่ไงเขาน้อยก็เขามันมันไม่ได้สูงเหมือนด้านหน้านะครับแต่ว่า มีรอบเลยรอบตัวเลย เออสวยสวยสวยอยู่สวยอยู่คืนพักเท่าไหร่วะเนี่ย หรือว่าเราจะนอนกันที่นี่ดี ตรงนู้นมีอะไรไม่รู้เหลืองๆ โอ้ อืม คือเข้ามาถึงจุดนี้ก็เป็น นี่ไงเขาน้อยสามร้อยหกสิบ อ๋อก็มีแปลงแต่ดอกไม้มันยังไม่ขึ้นเลย อ๋อมีเต็นท์นอน อ๋อกางเต็นท์ได้นะครับ อ๋อคือแบบนี้เลย กางเต็นท์อีกแล้วเหรอเฮ้ยแต่ตรงนี้สวยจังอะดูดิ นี่ผมกำลังขับเข้ามาในไหนเนี่ยทุ่งข้าวโพดอะครับแล้ว background เป็นภูเขาใหญ่ อ๋อมีต้นมะขามด้วยสิเอาสิคุณ โอ้เดี๋ยวจอดถ่ายรูปตรงนี้นิดนึงก่อนนะขอจอดนิดนึงนะ โอ้ สวยครับเป็นไงเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอเก็บ snap ภาพบริเวณตรงนี้ก่อนนะโอ้ยต้นไม้ต้นนี้ดีโคตรสูงเลยอะ โอเค ตรงนั้นก็เป็นภูเขา สวนดอกไม้นะครับ โอ้ โอเคโอเคก็ถือถือเป็นแบบสวยนะเออมันเหงาเหงาหน่อยไงมันมาคนเดียวด้วยแล้วก็แบบ มันไม่ใช่วันท่องเที่ยวนะวันศุกร์วันนี้ก็เลยเงียบนิดนึงนะครับก็สวยอยู่ใช้ได้ใช้ได้ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวขอเก็บภาพนิ่งฝากเพื่อนๆในเพจนะครับเดี๋ยวรอไปดูในกันนะครับผม อืมใช้ได้ใช้ได้ สวยอยู่ครับโอเคครับ ก็เมื่อกี้เอาภาพมุมสูงให้เพื่อนๆดูกันนะครับก็เป็นวิวแบบ ของเนินมะปรางแต่ว่าก็จะไม่ใช่เนินมะปรางสิบ้านมุงนะครับก็จะมีอยู่หลายจุดด้วยกันก็คือจะเป็นจุดที่เขาจะเป็นเหมือนภูเขาหินนะที่เพื่อนๆเห็นนะเป็นแบบหนังจีนหนังจีนนิดนึงจะมีกระจายตัวอยู่ทั่วไปเลยนะครับของตัวโซน บ้านมุงนี่แหละก็เดี๋ยวก็จะขับไปดูตรงที่เป็น มันก็จะคล้ายๆกันหมดอย่างเงี้ยแหละเพื่อนๆจริงๆแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้แหละก็คือ ก็มันก็แปลกใหม่นะที่มันเป็นหินภูเขาแบบเหมือนหินอย่างเงี้ยผมไม่รู้มันเรียกอะไรนะ นี่ก็มาจอดแวะแล้วก็ถ่ายโดรนเก็บภาพมุมสูงมาให้เพื่อนๆเพื่อนๆดูนะครับก็ คิดว่าน่าจะชอบกันนะผมว่ามันก็สวยนะแต่เผอิญว่าช่วงนี้มามันร้อนไปหน่อยแต่ถ้าเกิดว่ามาแล้วมันร่มๆนะโหสุดยอดมากๆเลยโดยเฉพาะ ฝั่งด้านนู้นฝั่งเดี๋ยวผมจะวิ่งกลับไปดูอีกทีหนึ่งตรงนู้นจะสวยกว่าคือภูเขามันจะสูงอันนี้เขาเรียกว่าเขาน้อยนะเขาบอกว่ามันเป็นเขาน้อยก็คือ เป็นวิวโฮมสเตย์สระเขาน้อยสามร้อยหกสิบองศานะมันก็เลยจะ เตี้ยๆนิดหนึ่งนะโดรนก็จะบินได้ง่ายนะแต่เดี๋ยวตรงนู้นจะสวยกว่าเดี๋ยวลองลองวนไปดูแล้วก็นี่แหละครับ อ่า เรียกว่าเนินมะปรางใช่ไหมเออก็นี่แหละบ้านมุง สวยอยู่ในระดับหนึ่งก็แวะมาก็มากับเจ้าน้องอ่า Forza นะครับก็ ประทับใจครับการเดินทางวันนี้มันไม่ดื้อไม่อะไรเลยนะคือวิ่งมาดีมากเลยนะตอนนี้เดี๋ยว แค่วันนี้เรามาคนเดียวนะมันก็จะเงาๆนิดนึงนะครับโอเคไปเดี๋ยวดูกันต่อสำหรับอ่าเนินมะปรางแล้วกันนะเรียกว่ามันเป็นเนินมะปรางนะโอเคครับบ้านมุงก็ล่ำลาเนินมะปรางนะครับก็เป็นหนึ่งที่เที่ยวผมมองว่าก็สวยนะครับแล้วก็มีรูปแบบ เป็นสไตล์ของตัวเองดีนะคือเป็นจุดขายคือเป็นแบบภูเขาหิน ยาวๆแบบนี้ไปแบบว่าตลอดเส้นทางแล้วก็แบบมีร้านกาแฟผุดขึ้นมาแล้วก็มีรีสอร์ทนะครับแล้วก็เป็นลักษณะเหมือนแบบโฮมสเตย์แล้วก็มีแบบที่เป็นกางเต็นท์ด้วยนะครับสามารถแบบไปเช่าที่กางเต็นท์ได้นะก็เก๋ไก๋กันไฟกันไปนะครับแล้วก็มีร้านกาแฟหล่อๆอย่างนี้นี่ณบ้านมุงนะครับ โอ้สวยอยู่นะแต่ผมไม่ได้แวะนะสายกาแฟนะครับเพลินกินข้าวมาอิ่มแล้วนะร้านภูตะวันเมื่อกี้ถ้าแนะนำนะครับก็ร้านกาแฟตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับก็ลองมาแวะกันได้นะครับนี่บ๊ายบายนะครับบ้าน บ้านมุงนะครับผมเนินมะปรางนะครับถ้ามาก็ ช่วงเย็นน่าจะชิลกว่าเนาะแล้วเขาก็บอกว่ามีอะไรแบบว่านั่งรถอะไรรถรถไถนะครับพาเที่ยวด้านในอะไรเงี้ยคือข้างในเขามันก็จะแบบมีอะไรที่เป็นที่เที่ยวของเขานะครับ ถ้ามีเวลาก็เข้าไปได้นะครับนะอย่างตรงนี้เนี่ย สวยอยู่นะไหนๆก็มาแล้วนะครับ มาจากหมาบ้าใจดีนะครับอันนี้คือเป็นแคมป์หมาบ้าใจดีนะครับเข้าไปดูสักหน่อยนะมาแล้วนะ เออคือผมก็หานิยมกันนะนึกชื่อไม่ออกเมื่อกี้เห็นมาบามาบา มาบาใจดีนะครับก็เป็น อ่าเป็น camping ที่อยู่ด้านในนะครับก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนที่เราไปเมื่อกี้แหละ นะครับในแนวแบบมาแล้วเราก็จัดให้มันครบๆหน่อยนะครับมือนี่สวยวะ โอ้ โอเคครับแคมป์หมาบ้าก็อยู่ทางซ้ายนี้ แล้วโลโก้เขาเก๋เนาะเป็นรูปมืออุ้ยตรงนี้เป็นอะไรอ่ะเดี๋ยวขากลับให้มาดูนะ เป็นรูปมือทำเป็นรูปหมานะครับ ไหนๆก็มาแล้วนะครับก็มาให้สุดนะครับเหมือนพามาเที่ยวทุกจุดของ เนินมะปรางเลยนะครับโอ้ โอ้แต่มุมจากตรงนี้สวยเหมือนกันนะมองกลับไปพอมีทุ่งนี่ถ้าข้าวโพดมันขึ้นมันจะสวยมากเลยนะ โอ้ดูภูเขา สุดจริงสุดจริงครับทริปนี้ อืม อันนี้หรือเปล่า โอ้โหทุ่งดอกไม้สวยตรงนู้นนะครับมีประมาณสามแปลงสี่แปลง อ๋ออันนี้สสเต็กเวิร์งพระรถ ส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็น step คล้ายๆกันนะ เขาก็จะมีรับวาดรูป โอ้สีน้ำมันด้วยอ่ะ ใช้ได้เลยครับ ก็เป็นแบบ เน้นแบบเขาชอบทำแบบสวนดอกไม้กันเนาะเพราะตรงนี้มันเหมือนแห้งๆนะถ้าใครมีดอกไม้สวยๆก็ก็คงเก็บค่าเข้าชมอะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้น้ำมันแรงหมดเลยเห็นปะ อ๋อนี่ไงแคมป์หมาบ้าใจดีชื่อเก๋มากเลยนะครับชื่อเขาเก๋ แคมป์นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันผมคงไม่ได้เข้าไปแคมป์นะโอ้โหร้อนจัดเลยตอนนี้ โอ้สวยอยู่ครับนี่ไง ก็เป็น camping นะครับ โอ้โหกางเต็นท์ตอนนี้สุกมันพอดีนะครับ อืมก็เป็นพื้นที่โล่งนะครับแล้วเขาก็ให้มากางกางเต็นท์โหแต่วิวก็สวยว่ะ เห็นเป็น รอบๆเลยนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ โอ้ตอนนี้ทำเก๋มากเลยแต่ผมคงไม่ได้ลงไปแคมปิ้ง camping อะไรหรอกนะเพราะมันดูร้อนเหลือเกิน ดูสิละอุเลยตอนนี้ นะโอเคประมาณนี้นะครับพามาดูนะใครอยากจะมาพักที่นี่ก็ แคมป์หมาบ้าใจดีนะครับก็วิวสวยครับรอบรอบรอบนี้สวยเลยแต่ว่าก็ ถ้ามาในช่วงเย็นๆ จองที่เขาไว้ก็น่าจะโอเคตรงนั้นก็เป็นโซนเช่าเต็นท์โซนอาหารอะไรก็ โอเคนะครับใช้ได้ใช้ได้ โอเคนะพามาเที่ยวประมาณนี้แล้วกันนะไม่ว่ากันนะครับไม่ได้ค้างนะ แต่เมื่อกี้มีเขาวาดรูปตรงนี้เก๋ว่ะ นี่นี่ สวยไหมสวยไหม นะ สุดยอดเลย น่าจะวาดเนี่ยตรงนี้มุมนี้เลย นะครับมุมนี้แล้วก็อันนี้ เอาไป ชิวๆไปไหลๆไปไม่ต้องมีจุดหมายไปวันนี้ไป ล่องลอยตามสไตล์ ค่ำไหนนอนนั่นเที่ยวไปเรื่อยๆอยากเห็นอะไรก็ เข้ามาดูให้สุดไปเลยครับจะได้แบบว่าถือว่าเรามาได้ครบจริงๆนะจะได้ไม่เสียดายนะ ขับมาตั้งสี่ร้อยกิโล จะมาให้นั่งดูหิน <laughs> เหมือนเพชรบุรีบ้านผมเลย แถวบ้านผมเลย เอาไปกันต่อครับสำหรับเกาะหมวกเทียนะก็ตามคอนเซปต์นะเกาะหมวกนะห้ามทิ้งนะครับผม <laughs> ตรงนู้นก็น่าจะเป็นทางเข้าไปในถ้ำนะก็ดูน่ากลัวดีเหมือนกันอยู่นะ มีรถออกมาแล้วหนึ่งคันก็เดี๋ยวเราแวบเข้าไปเลยแล้วกันนะ โอเคเดี๋ยวเราจะดูถ้ำลึกลับตรงนี้นะครับ เข้าไปดูหน่อยดิ อืมมีถ้ำนะตรงเนี้ย โหแต่โกรธเยอะเหลือเกิน สาธุครับขอเดินทางปลอดภัยครับไม่ได้มาทำอะไรนะครับมาดูเฉยๆอุ้ยสวยจังเลยอ่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยสวยสวยสวย ถ้ำภูผาสวรรค์ โครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรตินะครับมีเก้าอี้มานั่งด้วยนั่งทำอะไรเนี่ย อุ้ย อันนี้อันนี้อันนี้ทางทางขึ้นตรงนี้สวยสวยจริงๆครับ โอ้ไปเลยไปดูต่อไปดูต่ออารมณ์ทูมไรเดอร์เลยเนี่ย ดีครับบอกเขาเป็นพระพุทธรูปเนาะ โอ้ เฮ้ยสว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 ย นี่ใช้ได้จริงครับเพื่อนๆโอ้เป็นวัดเหรออ๋อมีวัด โอ้โหก็ตกใจเลยว่าเข้ามาแล้วเป็นถ้ำอย่างเดียวนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ ปิด traction ก่อน อ๋อเป็นวัดเป็นวัด อืม ทางเข้าสวยเลยเมื่อกี้ สวยจริงๆครับ โหวัดใหญ่ด้วยเอ้าแล้วอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะ อ๋อทางเข้าอยู่แบบทางเหมือนมีแค่ตรงนี้แล้วตรงนี้เป็นเขาล้อมปิดเลย เนี่ย ก็คือเป็นเขานะครับเนี่ยล้อมปิดเลย เฮ้ยเจ๋งว่ะ เข้ามาเที่ยวกันได้นะครับลองขับเข้าไปดูในนี้มีอะไรอีกไหม ถ้ำนางสิบสองอ่ะเข้ามาดูครับผม โอ้ยน่ากลัวว่ะเฮ้ยอันนี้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  โอ้เขาก็ทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยว โอ้ เป็นถ้ำที่อยู่ด้านล่าง ถ้ำนางสิบสองคือเป็นชื่อเนาะ อืมโอ้แต่สวยว่ะ นางสิบสอง เคฟ เราก็เก็บภาพไปฝากเพื่อนๆนะครับที่เพจแล้วกันนะ สวยอยู่สวยอยู่ โอเคเลยนี่ หืม สุดยอดสุดยอดสุดยอดโอเคจ้ะ เพื่อนครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ เข้ามาด้านในของวัดเมื่อกี้เราไปถ่ายรูปตรงถ้ำนางสิบสองนะ ตรงนี้ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะ มีซุ้มประตูโบสถ์อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีซุ้มอันนี้ อีกอันหนึ่งนะ แต่มีสายไฟยิงเข้าไปคู่นะครับ โอ้โห นี่คือด้านในของวัดนะครับ นี่ก็เป็นภูเขาหลังเขาหมดเลย โอ้นี่มันเป็นถ้ำนี่วะ โอ้ตรงนู้นก็ถ้ำอ่ะ มันก็ต้องเป็นถ้ำสินะมันมีภูเขาอะนะ ถ้ำหลวง พ่อบุญมีนะครับสาธุครับเดินทางปลอดภัยครับผม โอ้ สวยอ่ะ โอ้โห พอมองไปตรงนี้ดิ โอ้ยโคตรสวยอ่ะเดี๋ยวผมเก็บภาพไปฝากเพื่อนๆในเพจหมดเลยเนี่ย ตรงนู้นก็มีอีกถ้ำหนึ่งนะครับก็คือมันเป็นซอกถ้ำ ลงไปนะครับตรงนี้ก็เป็นตรงนี้ไม่มีอะไร นะครับตรงนี้ก็คือเป็นถ้ำ ก็มีคนมาจุดเทียนนะมีไฟนะตรงนู้น โหสวยอยู่ครับสวยอยู่ครับแล้วก็ประตูตรงนี้คลาสสิกมากเลย น่ากลัวนิดหน่อยเดี๋ยวจะถ่ายรูปไปฝากเพื่อนๆในเพจใครอยากดูเพจก็กดติดตามเพจ เกาะหมวกเที่ยวได้นะครับโอ้โห สุดยอด ยอดจริงๆครับโห สวยมากๆเลยที่นี่ยอมยอมใจเลยครับผม อืมโอเคครับเจอกันครับเดี๋ยวคัดซีนกันนะเก็บภาพนิ่งไปฝากดีกว่าตรงนี้อยากให้มากันเองนะ โอเค โหดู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  เงียบสงบมากๆเลยเพราะไม่มีใครเข้ามาเลย น่าจะเป็นรถเก๋งสีแดงเมื่อกี้มาจุด ธูปไหว้ตรงนี้นะครับ ตอนนี้มาอยู่ตรงถ้ำหลวงพ่อบุญมีนะผมไม่รู้ว่า ถ้ำของหลวงพ่อนี่ คือตรงไหนนะพอเดินเข้ามาตรงนี้แล้วก็ดูแบบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย น่ากลัวกันนะครับ เนี่ยเหรอซอกนี้เหรอ อ่านไม่ออกอ่ะ อ๋อสาธุสวัสดีครับ ก็มีพระพุทธรูปนะครับ อุ้ยนกนกนก ก็น่าจะเป็นซอกนี้เหรอ โอ้ผมไม่เดินเข้าไปนะโอเคนะครับเดี๋ยวไหว้พระแล้วก็ถ่ายรูปฝากเพื่อนๆแล้วกันนะ คือตอนนี้ตรงเวิร์กนี้ทั้งหมดเนี่ย คือฉันอยู่คนเดียวมันก็เสี่ยวเหมือนกันนะ <laughs> มันก็เสี่ยวเหมือนกันนะ นะครับหัวใจ เกาะปีดาอะไรเนี่ยคำพูดเก่าๆ เก็บภาพไปฝากเพื่อนๆนะครับใครอยากมาทำบุญก็ มาที่เนินมะปรางแล้วก็แวะมาวัดนี้นะครับเดี๋ยวบอกชื่อ ตอนออกไปนะครับ ตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งถ้ำนะแต่โอ้โหนี่ลึกจากเมื่อกี้เมื่อกี้อยู่ตรงนู้นนะครับ ลึกเข้ามาตรงนี้อีกโอ้โหนี่น่ากลัวว่ะ โอเคไปครับก็จะเป็นเหมือนฐานถ้ำด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆไปกันต่อนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเหมือนใต้ถ้ำอ่ะจะเป็นถ้ำแบบ ไม่ลึกนะมันเป็นถ้ำที่ขุดลงไปข้างล่างนะครับเป็นแบบ พื้นดินที่อยู่ติดกับถ้ำอ่ะมันก็จะมีช่องข้างล่างลงไป นี่คือตรงนี้บริเวณตรงนี้คือถ้ำเยอะมากเลยอ่ะอุ้ย แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีคนมานะ มีห้องน้ำนะครับแต่อยู่นี่มันก็ วังเวงเหมือนกันนะ นะครับโอเค ก็พามา สวยงามตามท้องเรื่องกันไปนะครับเดี๋ยวจะถ่ายภาพกับตรงประซุ้มประตูตรงนี้นิดนึงกับ นะให้ฟอร์ซ่าอยู่ตรงกลางนะซุ้มประตูนะก็ถ่ายรูปดีกว่า โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเคครับอย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับวัดนี้นะโอเคครับ วัดอะไรยังไม่บอกเดี๋ยวไปบอกนะประตูครับผมไม่เห็นป้ายนะ ถ่ายภาพนี้กับน้องฟอร์ซ่าครับโอเค คัดซีเลยนะ ครับก็มีหอระฆังสวยครับนี่ออกมาโซนด้านหน้าวัดนะครับ ก็ที่นี่ก็คือวัดบ้านมุงนะครับมาก็มาทำบุญที่วัดบ้านมุงด้วยนะครับใครก็ เข้ามาชมอ้าวเดี๋ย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 วทำไมมันออกทางด้านนี้ได้ด้วยอ่ะ แล้วเมื่อกี้ฉันเข้ามาทางไหนวะ เดี๋ยวถ้ามันออกมาตรงถนนนะ เฮ้ย อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ถ้ำจะเยอะนะอันนี้คือออกติดกับหมู่บ้านนะครับวัดบ้านมุงตรงนี้ แต่ถ้าเมื่อกี้ที่เรามาเนี่ย เรา อ๋อเรามาจากตรงซ้ายนี่นะครับนี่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  แคมป์หมาบ้าใจดีนี่ไง โอเคโหเราก็นึกว่าแบบโดนล้อมด้วยเขาทั้งหมด เราออกมาจากซอกนี้ นี่ซอกนี้ซอกนี้ข้างวัดนี่ตรงนี้ สวยครับซอกนี้สวยแล้วก็ตรงนี้สามารถออกไปตรง หมู่บ้านได้ นะครับ นี่ซอกที่เรามาผมว่าเอาออกซอกนี้ดีกว่า สวยจริงดูดิ Tomb Raider ป่ะโคตร Tomb Raider เลย โอ้โหใบไม้มันโรยลงมาเห็นไหม โอ้ สวยครับสวย นี่ ตรงนี้ก็จะติดกับทาง แคมป์หมาบ้าใจดีนะครับ อืมตรงนี้ก็จะออกแนวแบบนะ สยิมกึ๋ยนิดนึงนะสำหรับใครที่แบบขวัญอ่อนนะผมก็นิดนึงเหมือนกันนะครับ โอเค โอเคครับเดี๋ยวเราจะเตรียมเดินทางกันต่อแล้วกันครับเดี๋ยวผม ทำแผนที่ก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับจ้ะ อันนี้ก็มาถามนะครับเป็นรถนำเที่ยวนะก็จะเป็นแบบเหมือนรถอีแท็กนะครับแล้วก็ ทำท้ายนี้ก็คือจะพาวิ่งเข้าไปดูใน ถ้ำในอะไรอย่างเงี้ยเขาคิดสี่ร้อยนะครับก็นี่ ประมาณนี้นะสี่ร้อยนะครับก็โอเคนะก็เป็นแบบใช้กับชุมชนนะครับเนี่ย background กลับไปสวยเลยเนี่ย ใครมาเที่ยวก็ มาได้นะครับก็เดี๋ยวล่ำลาเนินมะปรางนะครับโอเค ไปกันต่อ next station ที่ใดเกาะหมวกเที่ยวไหลๆกันไป อีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะทุกท่านจ๋าโอเค bye bye บ้านมุงอำเภอเนินมะปรางนะครับ โอเคอุ้ยมีไก่ทอดไม่เอาแล้วอิ่มนะครับ ค่ารถนำเที่ยวในนี้เขาก็จะวิ่งล้อในนี้หมดเลยนะครับ ไม่ได้จำกัดเวลาด้วยนะก็คือเหมาอ่ะสี่ร้อยบาทนะถ้าใครมาสักสี่คนก็ คนละไม่ถึงประมาณร้อยที่นี้สี่คนก็คนละร้อยอ่ะเออประมาณนี้ครับ โอเคครับก็ได้บรรยากาศนะแบบมานั่งรถ อะไรอ่ะ รถอีแท็ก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 นะครับแล้วก็ค่อยๆกระดึบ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 ชมวิวธรรมชาติไปนะ โอเคนี่ก็หาข้อมูลมาฝากเพื่อนๆนะครับโอเคครับ
Are you ready to go? How are you doing, girl? How are you doing, boy? What you know you tell us how are you doing? How are you doing, girl? How are you doing, boy? Let's bring it all together. How are you doing tonight?